สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะสองแม่ชบาพาแซ่บอ่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ชบาสิพาไปอั่น ไปเอาบักสะเดาเด้อไปเอาสะเดามากินตำโอ้กับลาบสไบนางเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า สิบ่ย่างลัดไปคือซุเทื่อคือสิขี่มอไซค์ไปพี่น้อง มอไซค์ทางมอไซค์ขี่ไปฮอดอยู่ อันนี้เป็นสวนยางแต่ว่าหักยางแล้วเด้อพี่น้องเด้อ น้องเบิ่งทาง ร่มรื่นสีเขียวอุ่มรุ่มดีบ่พี่น้องใบยางหัวตะเกิด แต่ว่าทางมันก็บ่ค่อยดีปานใดล่ะเพราะว่าอั่น มันเป็นบ่ได้คิดว่าสิมาเฮ็ดทางเที่ยวนะแต่ว่าอั่น น้าเพิ่นบ่มีทางเที่ยวเพิ่นก็เลยเที่ยวมาทางนี้มันก็เลยเป็นทางเลย นี่ไงคะนี่ไงนี่ไงนี่บักสีดาพี่น้องบักสีดา บ่แม่นบักสีดาสวนแม่ชบาเด้อจ้าบักสีดาสวนน้าเด้อจ้าเด้อ ดีบ่พี่น้อง ดอกอันดาวเรือง ดอกดาวเรืองอั่น มันนะ อันซุมมันตายนั่นมันถึงอั่นวาระมันเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ได้แบบว่าเป็นโรคตายเด้อ อืม ซุมบ่ทันได้อั่นซุมนั่นที่มันนี่มันล็อตสุดท้ายแล้วแต่อันเนี้ยมันเบิดวาระ เบิ่งพริกพี่น้อง พริกงามบ่ ต้นใดบักสะเดานะต้นเก่าต้นเดิมต้นที่แม่ชบาพาปีนเห็นบ่พี่น้องตอนที่แม่มาชบามาแต่กี้น่ะมันบ่มีใบบัดนี้ใบเต็มเลยพี่น้องเด้อ ใบเต็มเลยบัดทีนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้พิเศษตรงที่สิให้พี่เตยขึ้นเด้อพี่น้องเด้อพี่เตยเลาอยากลองเบิ่งว่ามันขึ้นง่ายบ่แต่ก็ขึ้นง่ายล่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเด้อ
พี่น้องเด้
ไปแล้วพี่น้องย่างโคงโยงโคงโยงไปละ พี่น้องเบิ่งมันนั่นมันเป็นอั่นดอกมันบานแล้วพี่น้องกินบ่ทันว่ามันว่ากินบ่ทันดอกเออก็กินบ่ทันล่ะบ่ได้เก็บมากินอะนะเอาดอกนะคะ อ่อนๆก็เอาบานๆก็เอาเอามาเลยค่ะ พี่น้องเบิ่ง นี่พี่เตยงานี่ก็หลาย นี่นี่งาต่ำๆนี่พี่เตย นี่ เห็นบ่มีดอกมันพร้อมนะ
นี่บ่ดอกนี่บ่
เออก็แม่นทั้งเทิงหั้นก็แม่น
เอาไปเฮ็ดหยังดอกมัน
เอ้ามันก็กินได้คือกันแซ่บคือกันมันน่ะมันเป็นบานบานเราก็กินดอกมันล่ะแต่ว่าอั่นดอกมันบานซื่อซื่อ เฮ้ยชิลบ่พี่น้อง ว่ามันเป็นพี่น้องกับลิงพู้นล่ะ ขึ้นต้นไม้เก่งหลายแต่กี้อยากกินหยังกับพี่เตยล่ะพี่น้องอยากกินบักสีดาต้นจ้อยจ้อยส่ำแขนนี่ก็ขึ้นได้ก็ยังงึดอยู่เดะ อยากกินบักม่วงนี่บ่ได้บ่ได้ขึ้นดอก พี่เตยจัดการหมดมดก็บ่ย้าน เก็บมาเยอะๆเลยนะน้องเตย อืมพี่น้อง
เออเออแม่
เบิ่งเบิ่งหลายบ่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ตรงนี้มันย้อนแสงเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องเอาน้ำพี่เตยกันเอามาพี่เตย
ไปก่อน
พี่น้องเบิ่ง เห็นปะ มันจะแซ่บเนาะ ลงมาเลยเด้อพี่น้องเด้อลงมาแล้วพี่เตย แต่ว่า อันนี้เป็นอืมสะเดาที่แม่ชบาเก็บได้เด้อนี่โอ้พี่เตยเก็บขึ้นมาได้พี่น้องใส่พกเสื้อลืมเอาถุงมาคือเก่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปท่าเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบัดที่นี่สิเป็นวิธีการลาบสไบนางโดยฝีมือพี่เตยเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าบอกเต
อาปลายน้ำปลา พี่เตยมื้อนี้พี่เตยสิลาบสู่กิน
น้ำปลาแซ่บด้วยพี่น้อง
พอแล้วพอแล้วเค็ม อย่าใส่หลายใส่จิตเดียว เพราะว่าคันเค็มเราไม่แก้ขึ้นบ่ได้
นี่บ่
จิตเดียวเออพ่อ
แล้วก็ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
พอ
แล้วก็หอม
หอมแล้วบัดนี้พี่น้องหอม
หอมแล้วก็ สะระแหน่ใส่เพื่อความหอม กับพริก
พริกมื้อนี้บ่ใส่พริกป่นนะจ๊ะพี่น้องใส่พริกอัน พริกดิบเพราะว่าอยากยำกรุบๆแหม อยากยำบักพริกนะ ก็เลยสิใส่พริกดิบ แต่ว่าคันผู้ใดบ่อยากกินย้านมันเผ็ดก็ใส่พริกแห้งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บักนาว
มะนาวมะนาวหน่วยหนึ่งก็เหี่ยลงพีมะนาวเก็บจากสวนนะคะ ทุกอย่างเก็บจากสวนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ปลอดภัย พอไปบักนาว
ใส่อีก
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์บักนาว อยู่บ่
อืมใส่รสใส่รส แล้วทีนี้ก็ยั่วเบิ่งค่ะยั่วเบิ่ง พอแล้วมันสิสมโพธิ
ยั่วบัดนี้ยั่ว
โอ้ข้าวคั่ว พี่น้องลืมข้าวคั่วเดี๋ยวไปข้าวคั่วแป๊บนึงจ้า
โอ้ลืม
ข้าวคั่วแล้วมันพี่น้องข้าวคั่วข้าวคั่วจ้าข้าวคั่ว พอ
ยิกมาข้าวคั่ว
มาข้าวคั่วใส่อีกคันผู้ใดมัก
โอ้หอมหอม
คันใส่ข้าวคั่วเข้าไปมันสิหอมเป็นลาบเลยพี่น้อง คันว่ามีข้าวคั่วบ่เอิ้นว่าลาบเลยจ้ะ แต่ว่าคันเราบ่ใส่พริกอั่นพริกป่นน่ะสีมันสิบ่เป็นตากินเด้อพี่น้องสีมันสิบ่แดง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บเนาะ ไปพี่น้องพ้อกันตอนกินเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้าป่ายสุภูทุกคนจ้ามื้อนี้ก็พ้อกับกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ชบาเข้ามากินอัน ลาบเด้อพี่น้องเด้อลาบสไบนางลาบสไบนางผักมีหยัง ผักนอกผักนอกเก็บเอาอยู่ในสวนเด้อพี่น้องมันขึ้นอยู่อั่น มันขึ้นอยู่ในสวนบักบักเขือนะแหมเพราะว่าที่แรกมันก็บ่มีดอกบัดที่นี่อันอยู่อันรดน้ำไปรดน้ำมาเนาะบัดที่นี่มันซุ่มมันซื่นนะมันก็เลยมามาเกิดขึ้นแม่ชบาก็เลยรับเลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้อเต็ม แบบเป็นเดินบักไงหนึ่งพี่น้องกินแบบสบายอกสบายใจเด้อพี่น้องอันนี้ก็ผักเก็บจากสวนจากสลัดแล้วก็มีมะเขือแล้วก็ที่เด็ดของเรานะจ๊ะคือ กินกับลาบต้องผักสะเดาเด้อพี่น้องเด้อ มามาจ้าพี่น้องจ้าบ่ว่าระยะห่างมากินกับแม่ชบาจ้าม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 า อืม ครับ กินบ่ทันแก้วไปแล้วพี่น้อง คนเดียวจ้ะพี่พี่เจอบ่อยาก กินแต่ต้นม่วง มื้อนี้มาในชุดเสื้อแดงแรงฤทธิ์ จะไปตลาด ก็ใส่เสื้อแดง อืม ผักหนักไม่สบาย พาจะมาเก็บไปกินแล้วจ้ะ มันหลายแฮง พายุใกล้ๆฉันดอกว่า เพราะว่า มันหลายแฮง พี่น้องเอ้ยซื้อกระเจ้ากินในตลาดเด้อ นี่อยากขายหยังมันหลาย เราก็บ่รู้เนาะเราบ่เป็นคนไปเก็บนำเพิ่นว่าเพิ่นไปเก็บมาไสบ่ล่ะ แต่ว่าคันมันมาเกิดอยู่ในสวนจั่งซี้เป็นโบนัสพี่น้อง สบายใจกินได้เลย ต้นตะกบ อืม เนาะ น้ำมันน้ำมัน ผักหนอก แม่ชบาเป็นแฟนคลับของอั่น ช่องคนไทยในต่างแดนคนไทยในต่างแดน แม่ยายมนอ้ายมนอืมอ้ายมนน่ะ แล้วกินยอด เว้ยบ่กินรากอั่น ผักหนอกแซ่บแซ่บ แม่ชบาบ่รู้ว่ารากมันกินได้เนี่ยมันก็เคยรู้แล้วก็เก็บมากิน มันมัน ผักเม็ก เขาก็เหนียวค่ะตรงนี้ เชียวเชียว เชียว หนูในกระดาษตะไคร้ พอเราก็แซ่บ พี่น้องสิบ่เหลียวเห็นผักแม่ชบาเด้เนาะแม่ชบาตั้งกล้องบ่เป็นนะ ตั้งกล้องจั่งใดมันเห็นผัก เตยกินหยังรู้บ่พี่น้อง ขนม ก็บ่อ้วนนี่พี่น้อง กินขนมหลายแล้วบ่อ้วนขาหน่อยก็ แขนแม่สบายอยู่
เดี๋ยวบอกไปเจอแต่มันมา
ไปเลยประชด มันสัตว์
มาพี่ลำไยจะตายแล้ว
เป็นหยังป่วยบ่เซาเลยบ่
หามันบ่เห็น
เอ้า มาหาแม่จ๋าไหมลูก คนงานกันมั้ย จ้าให้เนี่ยพี่เตย ลูกเอิญ ไล่ไก่เห็นยายนะจ้า ปะกระปะ
คุณอ่ะคืออะไรคือแหละ
<laughs> ชิว อืม ครับ พี่น้องกินบ่เผ็ดหลายกัน กินหมกไว้ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายกับขี้มูกหลายอ่ะน้ำไม่ นางสบา มาสวัสดีค่ะนะเด้อ เขาสวัสดีค่ะนะจ๊ะ สวัสดีค่ะนะเด้อ
ไม่ค่ะ
อืม มันกลับมาพอกันอีกแล้วจ้ะในช่อง
พาเช
มาสบายครับ
ไม่ปะปะปาเช
จ้า ไล่ไก่เห็นยายไปลูก เรา ไล่ไก่เห็นยายได้ลูกไป
เป็นละลง
หืม
ละลง
นั่งลงจ้านั่งลงสองลูก หืม มะเขือ พี่เติมมา
อืม
หืม
เพชร
อืมหาไปก่อนแล้วพี่เตยจ้า
จ้า
เผ็ดจ้าเอาน้ำมากินนะจ้าเด้อ น้ำลูกอยู่เตียงมา
มากินน้ำมะ มาพี่
<laughs> สวัสดีพี่น้องกันเร็ว เฮ้ย
บ่ว่างกินขนมอยู่ อืม อย่าบอกตะกรุบ สวัสดีจ้าพี่น้อง มันมีสวัสดีพี่น้องไป มันเผ็ด
พี่น้อง แม่ชบาจะขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าหยัง เพราะว่าเดี๋ยวชบาน้อยสิมากินอันนี้มันจะเป็น ไปรับพี่น้องปะ ไปแล้วจ้าเร็ว ลุกขึ้น ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายค่ะ